สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบน และสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สาม สองตัวสามตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์ ห้า ศูนย์ สองตัวบนห้า ศูนย์เลขท้ายสองตารางศูนย์ แปด ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ เก้า สอง สองตัวบนเก้า สองเลขท้ายสองตารางแปด หกและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสาม หก เจ็ด สองตัวบนหก เจ็ดเลขท้ายสองตารางเจ็ด สี่นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จากการนำเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออกสี่ เก้า สองครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ ได้สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสอง สาม ห้า เจ็ดครับสอง สาม ห้า เจ็ดหลักสิบครับ นำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดและหลักหน่วยครับนำเลขสอง คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม หก เจ็ดครับสอง สาม หก เจ็ดนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับมาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง สาม หก เจ็ดจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สอง สอง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว ได้สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ด เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้แปด สอง แปด สาม แปด หกและแปด เจ็ดครับรวมทั้งหมดสิบหกชุดครับเป็นชุด สองตัวบนชุดตรงๆนะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวของหวยฮานอยครับส่วนชุดเด่นครับผมก็จะตัดจากสิบหกชุดให้กับสมาชิกดูนะครับมาดูที่หลักสิบครับ หลักสิบเขาคำนวณได้สี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด แปดครับสอง ห้า เจ็ด แปดผม ดึงสองตัวนะครับดึงสองตัวดึงเลขเจ็ดนะครับ ดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปด สองตัววางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ สอง สาม หก เจ็ดครับสอง สาม หก เจ็ดดึงสองตัวนะครับ ผมดึงเลขหกครับดึงเลขหกและดึงเลขเจ็ดวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวเจ็ดและแปดจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวหกและเจ็ดครับจะได้ชุดดึงเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดเด่นสองตัวที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีเจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด สี่ชุดครับเจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หกและแปด เจ็ด สี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้งสามฮานอยเลยนะครับพิเศษปกติและ VIP ครับ ในชุดสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดนี้นะครับเป็นเลขเด่นของหวยฮานอยเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบสิบแปดนาฬิกานะครับส่วนในชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนมาดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อย คำนวณได้สี่ตัวครับสอง สาม ห้า เจ็ดครับสอง สาม ห้า เจ็ดดึงสองตัวครับ ดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขห้าวางหลักร้อย นำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดเจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด เจ็ดจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับสามวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด หก สาม แปด เจ็ด ห้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับจะได้ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปด หกและห้า แปด เจ็ดนะครับรวมทั้งหมดแปดชุดครับ ชุดสามตัวของหวยฮานอยมีด้วยกันแปดชุด ในแปดชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองให้สมาชิกดูครับชุดเน้นสามตัวของหวยฮานอยครับทั้งหมดแปดชุด จุดเน้นเน้นไปที่สามแปดหกนะครับเน้นไปที่สามแปดหกครับชุดรองครับชุดรองรองที่ห้าเจ็ดหกครับรองห้าเจ็ดหก เน้นสามแปดหกและรองห้าแปดหกนี่คือชุดสามตัวบนนะครับส่วนชุดสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดครับ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดหก แปดเจ็ดครับเน้นไปที่แปดหกนะครับเน้นไปที่แปดหกรองไว้ที่เจ็ดหกนะครับรองเจ็ดหกนี่คือข้อมูลเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูสองตัวล่างกันต่อครับ เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่หกกุมภาพันธ์ออกแปดหกนะครับ งวดล่าสุดออกแปดหกครับหลักสิบครับนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดหลักหน่วยครับนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์นี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วย เลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่เจ็ดครับในหลักสิบสี่ตัวครับ สอง สาม เจ็ด แปดครับผมดึงสองตัวครับดึงเลขสองครับและดึงเลขเจ็ดวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ผมดึงสองตัวครับผมดึงมาสองตัวดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าและดึงเลขศูนย์ สองตัวครับวางที่ หลักหน่วยผมจะนำหลักสิบ สองตัวสองและเจ็ดจับคู่หลักหน่วยสองตัวห้าและศูนย์จะได้ชุดดึงเด่นสองตัวล่างหวยฮานอย ดังนี้ครับชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้มีสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ชุดครับสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้าและเจ็ด ศูนย์ สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่เจ็ด ห้านะครับเน้นไปที่เจ็ด ห้า รองมาที่สอง ศูนย์ครับเน้นเจ็ด ห้าและรองสอง ศูนย์นี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูการสรุปเลขเด่นของหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับเจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้าและเจ็ด ศูนย์ทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นชุดเด่นสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างมาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะยังเดินต่ออีกหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนเน้นไปที่สาม แปด หกครับเน้นไปที่สาม แปด หกครับสามตัวบนครับสองตัวบนเน้นแปด หกครับสองตัวบนเน้นแปด หก สองตัวล่างเน้นเจ็ด ห้าครับล่างเน้นเจ็ด ห้านี่คือชุดเน้นและชุดรองครับมาดูชุดรองครับสามตัวรองที่ห้า เจ็ด หกครับรองห้า เจ็ด หก สองตัวบนรองเจ็ด หกครับสองตัวรองเจ็ด หก สองตัวล่างรองสอง ศูนย์ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองนะครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขหกครับวิ่งล่างเน้นเลขเจ็ดครับบนหกล่างเจ็ดนะครับ ในชุดเน้นชุดรองชุดสองตัวบนสองตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมีแปด หกนะครับมีแปด หกมีเจ็ด ห้ามีเจ็ด หกและสอง ศูนย์พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่ หก เจ็ด เจ็ด หกเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับมาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับตัวเลขที่ได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ